เมื่อวานนี้นะครับ ไปส่งแพะนะครับ ที่หน้าเดอะมอลล์งามวงศ์วานเลยครับ ลูกค้าทำไงครับ ดักรอผมข้างทางครับ คนข้างล่างนะครับ เป็นสาวสวยนะครับ ถามว่าน่ารักจังพี่จะเอาไปทำอะไรไปเลี้ยงเหรอ เขาบอกว่าทำบุญครับ ทำบุญแก้บนนะครับ ทำนูรี่นะครับ แพะ 20 โลตัวละ 4,800 นะครับ แพะ 10 โลตัวละ 2,400 แพะ 30 โลตัวละ 9,600 ครับ ส่งแพะให้ก่อนได้ ลูกค้าได้รับแล้วค่อยโอนเงินครับ การสั่งซื้อง่ายๆครับ เข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วกดลิงก์ครับ สวยๆ น่ารักทุกตัวครับ ใหญ่ครับใหญ่ บายบายแฟนๆหน่อยครับ <laughs>